สวัสดีครับ อยู่กับลุงโทนี่ครับ และวันนี้ก็มาอยู่ที่สตูดิโอกรุงเทพครับ แถวแจ้งวัฒนะ วันนี้คอนเทนต์นี้นะฮะ เราจะมาดูเบื้องหลังการทำงานของรายการก่อนบ่ายคลายเครียดครับ ของช่อง Workpoint เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตลกท่านไหนบ้างนะครับ ที่มาร่วมเข้าฉากวันนี้บ้างนะครับ อันนี้พี่นุ้ยครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เทพครับ
สุเทพศรีใสสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับนี่นะฮะ
ครับ อันนี้คือเบื้องหลังกับการ
ลุง
เบื้องหลังช่อง
ช่อง
ลุงโทนี่ Channel ครับ
YouTube
YouTube ครับ
อ๋อนึกว่า YouTube มา แล้วก็ YouTube
แล้วก็นี่ครับ
อะไรฮะอากาโฮโทนี่กาโฮ
อาโยงครับ ครั้งหนึ่งครับ พี่หนุ้ยครับ เอาคลิปไปมวนหมอยนะครับไม่ใช่
สายไหม
สายไหมครับสายไหมครับโอ้โหโด่งดังมากครับ
เร็ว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 ลูกเพจทุกคนเข้ามาเข้ามานะดูกันแล้วก็แชร์กันด้วยหน้าหมี สายไหมสายไหมหรือสายหมออ้อยหมออ้อยไม่หน้าหมี
ต้องกราบขอบพระคุณพี่นุ้ยด้วยครับที่ทำให้มีคนรู้จักมากขึ้นครับ
โอ้ผมน่าต้องขอบคุณลุงของลุงก็หน้าฮีของผมแค่หน้าหมี
ไปเราไปข้างนอกกันอีกครับ อันนี้น่าจะเป็นฉากเกี่ยวกับรถนะฮะก็ต้องบอกงี้นะครับว่า รายการนี้พวกต่างๆนานาก็ตามนะฮะก็จะมีสปอนเซอร์เกี่ยวกับพวก product ต่างๆนะครับ อย่างนี้นะฮะก็จะเป็น product พวกเกี่ยวกับล้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะพี่คิงนะครับพี่คิงก่อนบ่ายนะครับ ใครที่รู้จักก็คือแกจะก๊อปปี้เสียงนายกนะครับเอาสักช็อตหนึ่งได้ช็อตที่แบบดังที่สุดนะครับพี่คิง
ครับ ไม่เป็นไงทุกคนใช่ไหมพี่น้องประชาชนทุกคนน้ำมันแพงใครเดือดร้อนมันก็เดือดร้อนกันทั่วประเทศหรือเปล่า
ทำไมหมูแพง
หมูแพงก็ยังไงหมูมันขาดตลาดใช่เปล่าใช่ไหมเพราะคนมันกินหมูเยอะเพราะฉะนั้นหมูแพงก็ต้องทำไงก็เปลี่ยนไปกินไก่ใช่เปล่า ไก่แพงก็ต้องทำไง
กินน้ำเต้า
เลี้ยงน้ำเต้าปูปลาได้
ปูปลา
เอ๊ะ
<laughs> ขอบคุณพี่คิงครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
วันนี้มาบทอะไรครับวันนี้
บทอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยฮะ
เยอะแยะมากมายเลย
มันมีหลายฉากมากเลยครับโอ้โหวันนี้ดีใจมากลุงโทนี่มาอยู่ด้วยนะฮะ
มี คือแบบ
รับรองฮาแน่นอน
ต้องขอบคุณอาเป็ดแหละนะฮะ
ใช่ เออทำไมจะต้องเสียเงินถ้าไม่มีเงินฉันก็ไม่เอา
เทขายไปเลย อะไรนะ ติดดอยอยู่เหรอ ว้ายตายเอ้ย กันร้อยไปเลย รีบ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  อย่าให้โมโหดี
โอเค งั้นเดี๋ยวลองพูดลอง acting คำพูดดูนะฮะ dialogue script ก็คือเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมูหูหมู
โอ้ย
ไม่มีครับ
ต่อย นานยัง ต่อย อะไรต่อยกันแน่เนี่ยต่อยนานหรือยัง
เพิ่งต่อย
เอาจริงๆ
พอ เอาไปทางอื่น พอไปทางอื่น